Shift and you fall deep into a spell. your This is a banner. I'm the one you find deep in the roof that drives your body and your senses I'm the heat inside and rhythm and look like. Let me introduce you. For this trip, I've been there two days, went out to the up country for 10 days and come back another um, 4 days and living um, on the 5th day of my second time back to awana So every day I will walk along the local area. So this time I will try this way. I went there, I've been this way before, but on the dry school, I never walk on foot yet so i want to try no, somewhere I there. Have <laughs> เินเดินมาเจอประตูบ้านหลังนี้นะคะสูงเท่าสูงเกินไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรเบียงชั้นสออีก See the, the door ดูดู i ร t ตู t h ือดูเ o e t h ของ o o r นนี้สูงมากเลยนะโหนี่ประตูประตูย่านนี้ o ูงถึงเพดาน e องช o ้นสองแลอันน้สูงกว่านะฮะแต่อันนี้สูงเท่าขึ้นไปกันแบบว่า เดินบันไดเวียนเห็นบันไดเวียนข้างในตูบ,บ้านสูงๆมนเลยโอ้ OMG oh. interesting ีนะคะอยู่ไปอยู่ไปก็รู้ช่องทางการหากินได้ถูกๆนะชูหน้าแซนดิช165เปโซจากร้าน จากร้านคนโลโค็นนะคะโอเ้โอเมือเ่อกี้ก็สอยมะม่วงข้างทางกับอะโวคาโดมาได้อีกนะฮะมีนะคะอะโวคาโดก็มีนะคะยี่สิบห้าเปโซนะคะมังโก้เขาเรียกไม่ใช่แมงโก้มังโก้นี่ก็มาแล้วนะคะยี่สิบเปโซค่ะอู้หูหน้าแซนด์วิชร้อนๆอุ่นๆนะคะร้อ่งหกสิบห้าดิฉันดีนนใจคะ่ะดิฉันดิฉันแบบว่าได้กินแบบโลโค็สนสักทีดีใจค่ะ หลังจากอยู่แบบทัวริสมาสองอาทิตย์นะคะตอนนี้รู้แล้วจะกินที่ไหนที่มันโลโก้ย่านนี้ก็เป็นย่านหนึ่งที่นิทรรศสวยนะคะเหมือนขุ่น ก็ทาล้วดูเีกัเียงสาบ้านเราเนาะเออเป็นไม้ด้วยเหมือนญี่ปุ่นเลยน e ่ย s o m e h like a Japanese style ไ the, the mm hmm. ข้ามไปก็คือไป,ไปที่เราไปมาคนะี่เุดคนะที่มีันมนเขาแต่ต้องข้ามข้ามน้ำทะเลไปนะเ <c oughs> ขาไม,ม่ได้เปิดให้ดูนะ่อ,อยู่หลังลูกกลงต้องถ่ายอย่างนี้นะคะนี่เป็นตึกถ้าเป็นย่านเดินไปก็เป็นเมืองเก่า this area is kind of like new building, but it's still in the hotel. Yeah, like you see the road is like cobblestone still, yeah. Có giờ bên mương cầu gì nữa, tại vì tự cho ông sang bên sông mày mày. Sông